อ้าวหลานจิ๋ว จิ๋วล้าง
กินกับกระเทียม
ได้หลายแล้วจ้ะ
เกียบน้ำ คนละสด ว่าจะเอาไปไหน
ปูให้อีน่ะปูยังปูอยู่นั่น
มัดอันไว้เกียบมัด
นี่นะว่าปู่บอกอย่าเว้ายากเด้อ เว้ายากอยู่บ่ จิ๋วบอกว่ายาก เว้าง่ายก็ตัว นั่งเงียบ นั่งเงียบไปแล้ว
มัดปากไว้ มัดกอดกัน
เลี้ยงพ่อเลี้ยงปู่เลี้ยงย่า
โอ้ย ค่อยเอา ค่อยเอาไปเลย
ไว้นั่นก่อน บ่ยากหรอกพูดน่ะ
มาแม่เจ๊ ปูแบ่งมันจะว่าในปูมันเนี่ย
กราบลงสามเทื่อ พระในบ้าน กราบลง เอาเลิกเอา
เดี๋ยวอาแบ่งผูกแขนก่อน เอาน้องเกดมาแล้วบ่ น้องเกดน่ะ
ไปแล้ว
ไปแล้ว
เอาไปล้างมือให้ก่อน
เกดมานี่ก่อนลูก บ่ทันได้แล้ว มานี่แป๊บนึง
ปูเอาก่อน เอาสิยังจะใส่หัวหายมานี่นั่งนี่ เออ บักหลายไปเรียนญี่ปุ่นกรุงเทพฯ มันตัวดีๆ น้องหลายเลย
อย่าบอกให้เดี๋ยวมึง
อย่าบอกยาก ตั้งใจเด้อบักหลาเด้อ
ตั้งใจดีๆ เด้อ อย่า
ไปหยังหัวไปหยัง
เป็นแผล
ไปหยัง
เป็นโรค
ไปหยังเป็นแผล
มันเป็นสิวบ่บ่จะได้แกะออกค่ะ
สิว สิวหัวช้าง
แม่นบ่นะ ผมบ่สามเป็นซั่น
เริ่มต้นชีวิตใหม่ เว้าม่วนสอนง่ายไปไสมาไสกันบอกพ่อบอกแม่เด้อ มึงอย่าไป
เกเรเป็นคนดีหลาย
เป็นคนดี ตั้งใจเรียน
สูงก็สิได้เงิน
เฮ็ดงานเฮ็ดการหยังก็ขอให้มันเฮ็ดเป็น
เลี้ยงย่า ย่าว่าตายง่ายให้มันเลี้ยงย่า หาเงินมาเลี้ยงย่า เลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่
เออ
ไม่หยังล่ะหำ พ่ออัดวิดีโออยู่ เฮ็ดดีๆ เลย
ตั้งใจเอา ได้ยินบ่
คันมีหยังหัวขนาดนั้น
นั่น นั่น หัวถึงน้ำละคัน
หัวบ่สาเด้นี่ หัวบ่สามันก็เลยเอา
นั่นดิ เดี๋ยวเราบอก จิ๋ว จิ๋วเด้อ
พ่อกับแม่ตัว
โอ้ย
แม่สิขายลูกแม่ แม่ไปลูก สิได้เรียนเก่ง
จิ๋วแปลกนะ
จิ๋วแปลกอีกแล้ว
อ๋อ หัวคือหอมแท้ สระหัวดูบ่
โอ้ หมอขาเนาะ
โอ้โห โคตรแปลก ไม่ได้ใส่ เมื่อคืน
เอ๊ะ จะล้างมือสา ล้าง ว่าตีนแบบอันนี้นะ ต้อง นึงเอาออกไปข้างนอกเลย ล้างเสร็จจะออก ก็ออก จุ่มลุ่มกันไปอยู่นี่
เค้กบักหลาบ่ลูก
เราเกิดว่าของจ้ะเชิญ
เด็กน้อยก็บ่เป็นหยังดอก พ่อเป็นดี
เฮ็ดให้ลูกให้หลานเบิ่ง สิได้เฮ็ดสืบทอดเด้อ
มาเป็นลูกไม้
นี่เฮ็ดให้บ่บูเวลาเฒ่าอะ
บ่ เด็กน้อยซุมื้อเขาบ่ค่อยเฮ็ด
แปลงเบิ่ง
คนแต่เก่าไม่ผู้สูงดีแล้ว
เดี๋ยวถ่าพี่
เสือขันน้ำมนต์น้ำหอมย่างรอบบ้านแล้ว หาสรงน้ำผู้เฒ่าแล้ว
งานการเจ็บได้ไข้
เออ อยู่ดีมีแฮงยาย
มีโรคพยาธิ
ตีนใส่หัวคือข่อยอะ
นี่กาย
ยังบ่ดีมันสิได้ออก
เออ
ตีนพ่อตีนแม่ศักดิ์สิทธิ์
บางคนเขาเจ้าว่ากินน้ำล้างตีนพ่อแม่เนาะ
ว่าลืมว่าสิเฮ็ดฮอยตีน มันเฮ็ด ปีนี้ก็ยังยุ่งยากทุกอย่างเลย ไปนั่นไปนี่
ขิงปะเนี่ย ขิง
วันหยุดนี่
จับมือกันหน่อย
ขอเอาให้เจริญเจริญ
จับมือกันหน่อยพี่เกด
มาค้าขึ้นแล้วปีนี้ว่าลงทุนค้าขายนะครับ ก็เลยจะลอง
เก็บต้องเตรียม ลุงพันธุ์ปลูกเนาะ
เดี๋ยวบักหลายหวด เดี๋ยวจะหวด
อ๋อ ไปเยอะไปพุ่น
ป้ากับลุงแล้วมัน เดี๋ยวป้าเสียงเฮ็ดอยู่ เฮ็ดเนาะ เอา วันเกิดบักหลาบ่ลูก Happy birthday to you.
โอ้ย ได้กินเค้กแล้วบาดนี้ เกิดเกิด
วันที่ 6 นี่ พร้อมกันเลยจ้ะ โค้งนี่
ตอนระวังตอนชอบกินชาไข่มุก
โอ้ย คงคือเกิดพร้อมกันที่ละเฮา
ผูกแล้วบ่แขน
ผูกแขน ให้เพลงก่อน
แขนหมด
ไล่แอลกอฮอล์ออกดิ
โอ้ย ออกแอลกอฮอล์ไปเลยหล่ะเอ้ย เซากินเลยหล่ะเอ้ย ลูกเรียนหนังสือใส่เงินคักอย่างคักเลยนี่ เซาซะ
เจอของที่พี่ชอบ
ให้กินซะ
ทำไมมันเปิดไม่ติดอ่ะ
มันไม่เผาตับ
พอเป็นดวงสุขภาพนี่แหละ อายุมันนี่แหละ กินมาหลาย
เซาซะ ลูกก็ไปอยู่มาใส่เงินไปก่อน
แจ้งกับเพื่อนมันเยอะ
เซาใจหลาย
โอ้ ไปเอาไฟฉายมาให้
ไป
แต่ว่าห้าม
ไฟฉายไว้แต่ว่านี่
ไอ้เจ้าหงบ่ บ่แม่นหงของผูกอีบ่แขนน่ะ
หวด
ผูกว่า
ผูกแขน
มา
ผูกแขนเนาะ
ผูก
ผูกแขน
พี่
ตักน้ำก่อนลูก ตักน้ำก่อน
พี่น้องหงขยับมาพี่ เห็นหน้าเขากล้องเลยนะนี่ เออ
ดาราตากล้องเลยนะหงเนี่ย
น้องหง
น้อยก็ได้
เป็นหลานที่ฉลาดกล้าแสดงออกนะหงนะ อนาคตไกล
ติดหลังมาให้
หลายเข้าไปเอิ้นพ่อมานี่
เด้อหลานเอ้ย
เอิ้นพ่อมา
เขาดื้อเขามึนเด้อเด้อ
ไปนำแม่ว่า